วันนี้มาดูกันอีกแล้วครับหญ้าครับหญ้าแพงโกล่านะครับ นี่งามมากครับ ใส่ปุ๋ยไว้งามเลย นี่ครับ นี่ดูกันครับนี่ยังงามครับ แต่ถ้างามอย่างนี้ตอนนี้ใช้ไม่ได้ครับเพราะเป็นหน้าฝนครับ มาดูข้อเสียของ ความงามนะครับ เพราะว่าเป็นหน้าฝนเข้าฝนแล้วครับนี่ เดี๋ยวดูกันว่าข้อเสียของแพงโกล่าเป็นไงครับ เวลาฝนตกมากวันนี้ตกมา3 วันติดๆกันครับ หญ้าก็ล้ม ล้มแล้วก็เป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง ตัดแล้วก็เละเลยครับ นี่นะครับ ครับ นี่พอลาล้มแล้วก็จะตัดยาก ตัดยากก็เผยทายไปแล้วว่าเป็น หญ้าล้มตัดยาก ทีนี้ไม่ตัดยากอย่างเดียวครับดู เป็นอย่างนี้ครับ เละเลยครับ นี่ครับ ถ้างามมากๆจะต้องเป็นอย่างนี้ครับ เวลาเรา ใส่ปุ๋ยไว้ มันจะต้องเละอย่างนี้แล้วขึ้นหลาครับฝนตกติดๆกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องหยุดปุ๋ยนะครับ หยุดปุ๋ย ตอนนี้เราจะไม่ใส่ปุ๋ยครับเพราะฝนตกทุกวัน ต้องปล่อยไว้ ให้ต้นมันแข็งครับ ต้นแข็งเพราะไม่มีปุ๋ยกิน ถ้ายังงามอย่างนี้ล้มครับเดี๋ยวมันจะล้มแล้วก็ ขึ้นหลาครับ นี่ข้อเสียของแพงโกล่าหน้าฝนนะครับ เพราะหน้าฝนเราต้องปล่อยให้ต้นเหลืองแข็ง ครับแล้ว พอต้นยาวขนาดนี้นะครับเราจะตัดได้ อย่างนี้เราจะตัดได้แล้ว ใกล้มิดสปริงเกอร์อย่างนี้ครับ เนี่ยเราก็จะตัดได้เราค่อยมาใส่ปุ๋ยครับ ถ้างามอย่างนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะล้มหมดเลยเนี่ยเริ่มล้มแล้วครับ เริ่มล้ม เริ่มจะล้ม พอล้มแล้วก็เป็นลักษณะเมื่อกี้นี้ให้ดู จะเน่าแล้วก็ขึ้นหลาครับ นี่ครับฝนก็เริ่มจะฝนต้าจะตกอยู่แล้วครับ ครับ นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะตัดให้ดูว่าเป็นอย่างไรครับ ว่าหญ้าที่มัน ล้มแล้วฝนตกเละๆอย่างนี้งามๆที่ใส่ปุ๋ยไว้งามมาก ต้องหยุดปุ๋ยนะครับสำหรับหน้าฝนตกบ่อยๆ ครับเราต้องมาแก้ปัญหาเรื่อง หญ้าเน่าเสียครับ เดี๋ยวดูจะตัดว่ามันเละไหมพอตัดแล้วอะ นะครับ เห็นไหมครับ ความเละของหญ้านะครับ เวลาฝนตกเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าหญ้างามๆ นะครับ ออกมาเป็นอย่างนี้ นี่ครับ ตัดแล้วเละเทะเลย ตัดยากครับ อันนี้วิธีตัดนะ ก็ต้องลับใบให้คมครับ นั่นจะออกเป็นอย่างนี้นะครับ เละ นี่ครับ นี่ครับ แพงโกล่าครับ ที่ว่าหน้าฝนครับ ออกมาเป็นอย่างนี้ ถ้างามเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าให้งามครับ เราต้องให้ต้นเหลืองๆ ต้นเหลืองแกร่งๆ อย่างนี้ครับ นี่ต้นแกร่งๆ อย่างนี้ จะไม่เน่า ถ้างามดำไปโน้น จะเน่าครับ นี่ครับ ใส่ นี่กำลังล้มครับ ใส่ปุ๋ยไว้ ผมเร่งไว้ครับ เพราะว่าจะให้ทันวัวกิน ทีนี้ฝนมาตกครับ ตอนนี้ตกทุกวันครับ ก็เลยต้องงดปุ๋ยครับ ทุกคนต้องงดปุ๋ย ถ้าฝนตกติดๆ กันทุกวันครับ เพื่อต้นแข็งแรงและแกร่ง อย่างที่บอกอย่างต้นนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ตรงนี้หว่านปุ๋ยไม่โดนก็ต้นจะแข็งแรงแบบนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ปัญหาของแพงโกล่าครับ ที่ว่าเวลาหน้าฝนงามเกินไปครับ ครับ ฝนมาแล้ว เดี๋ยวผมต้องเก็บหญ้ากันแล้วครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ